สวัสดีจ้า มาพบพ้ออีกแล้วนะจ้าในช่องหนึ่ง แฟมิลี่ TV มื้อนี้สิพามาเบิงวิมานพญาแถนและพญาคางคกเนาะจ้าไปเบิงกันเลยจ้า ก็ขอจบคลิปการพาไปเบิงวิมานพญาแถน และวิมานพญาคางคกไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้หนึ่ง แฟมิลี่ นำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิเป็นกำลังใจให้หนึ่งได้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ